สวัสดีครับทุกคนทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับ นี่ได้ เต็มหมดครับ ภูผาม่าน เป็นนายแบบ สวัสดีครับทุกคนทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับวันนี้มานอนที่ อะไรนะ ภูผาม่านครับ นี่ได้หลงเขาคาเฟ่ครับมีห้องว่างอยู่ห้องหนึ่งพอได้นอนครับ คุยกับเขาไว้แล้ว นี่ครับ ชมวิว เขาจัดที่กลางเต็นท์อะไรด้วยครับจัดสถานที่สวยงามครับ บ้านพักก็มีหลายราคา ของผมได้ ไม่มีใครพอดีลงห้องธรรมดา ดูฮะทำสวยมาก นี่ เดี๋ยวไปติดต่อห้องพักก่อนครับ
โอ้ แต่ เขาก็กางเต็นท์ตรงนี้
นี่ครับโอ้ยได้ห้องนี้ครับ แต่กลางคืนหนาวเนี่ย ที่ภูผาม่าน บ้านริมน้ำครับหลังเล็กๆริมน้ำหนึ่ง เต็มหมดครับ ธุรกิจกำลังบูมมากครับตอนนี้ หลังๆหลังๆนี่เต็มหมด นี่ครับ หลงเขาครับที่นี่ โอ้โหครับ คึกคักมากครับไม่น่าเชื่อที่นี่ ดูครับ เห็นไหมครับ ภูผาม่านครับ ตอนเช้าจะโดนแดดมันจะสวยกว่านี้ฮะที่ตอนเย็นแดดมาทางนู้น พระอาทิตย์ตกหลังเขาฮะ ถ้าจะมากันก็ ดีที่สุดคือจอง หรือถ้า กางเต็นท์ก็มาได้เลย ไม่ต้องอะไรมากกางเต็นท์นี่ไม่มีใครว่าอะไร สบายเลยครับกางเต็นท์ ลานกางเต็นท์เยอะครับที่นี่ ว่างเยอะ หลงเขาคาเฟ่ครับ สายเต็นท์ก็ นี่ฮะ ลานกลางเต็นท์ จุดชมวิวเขาก็มีนะครับ คาเฟ่ชั้นบน โอ้ ระวังมดนะ มีมด นี่ครับวิวหลักล้าน นี่เป็นนายแบบให้หน่อย บอกเป็นนายแบบให้หน่อยเป็นนายแบบให้ลุงหน่อย ภูผาม่านครับที่นี่หลงเขาคาเฟ่ฮะ ลานกลางเต็นท์ ยังว่างอีกเยอะครับ แต่บ้านเนี่ยเต็มหมดแล้ว ผู้มี พาโนรามาอะไรด้วยนะครับแถวนี้ด้วยเครื่องบิน งานแต่งด้วยครับ ทางนู้น ก็จัดสถานที่ไว้ดีครับที่นี่ เดี๋ยวกลางคืนก็เปิดไฟ นี่ครับ หลงเขาคาเฟ่ครับ มาก็หลงจริงครับเข้าไม่ถูก เป้ก็จับไว้เนี่ยให้นั่งชิวๆกาแฟกาแฟ ดูวิวภูเขาไปครับ จุดชมวิวครับตรงนี้ ของหลงเขาคาเฟ่ รถจอดเยอะๆนะครับ มางานแต่งงานนู่น กำลังทำงานพิธีกันอยู่ อากาศเย็นสบายครับช่วงนี้อากาศดีมาก เดี๋ยวอาบนุ่งอาบน้ำออกไปกินข้าวกันครับไปฟังเพลง
Uh, yeah, yeah. Uh, ขับรถคนเดียววิวเลี้ยวคือยังเฟียวเปิดเพลงเบาๆกับกาแฟที่มันเปรี้ยว บอกข้างซ้ายมันว่างไม่ต้องมีใครมานั่งไม่ต้องมีใครมาสั่งให้เลี้ยวขวาหรือว่าตรงไป ของดีร้านริมทางไม่ต้องจองบะหมี่เป็ดที่แม่กลองมันก็ฟินจนต้องร้อง จี พี เอส ไม่ต้องบอกพิกัดแต่ของกินมันอร่อยก็เลยต้องจัด เรื่องกินเรื่องเที่ยวมันคือเรื่องเดียวกัน ขับไปกินไปยิ้มให้กับตะวันเหนื่อยก็พักตื่นก็ไปต่อไม่ต้องรอไว้รันแค่อยากขับรถเที่ยวคนเดียวก็เท่านั้น เรื่องกินเรื่องเที่ยวมันคือเรื่องเดียวกัน หัวเราะกับอากาศแต่เรื่องงานก็งานนะถึงจะลุยลำพังแต่พลังงานมันเต็มไม่เหงาไม่แห้งไม่ต้องแกล้งมือความสุขข้าวเหนียวไก่ทอดที่ปั้นมันต้องซ้ำหมูกระทะดิ้งกลองรสชาติมันคมชัดยิ่งกว่า โฟร์ เค บางทีแวะน้ำตกอะบางครั้งก็ทะเลตอนนี้โสดแต่ไม่ได้สาวบอกเลยว่าแปะเส้นทางมันโหดแต่โหมดเรายังนิ่งใจมันลุยเหมือนเครื่องยนต์ดีเซลที่ติดวิ่งแค่มีเพื่อนดีที่ไม่ชอบชิง blah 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 ก็จะไปได้ไกลกว่าตัวคนเดียว
จะกินจะเที่ยวจะขับจะเหงา ไม่ใช่เรื่องต้องเศร้า มันคือเรื่องเดียวกัน จะรักจะชอบใคร ก็ไม่ต้องพูดมาก เข้าใจ
ของดีของดีร้านริมทางไม่ต้องจองบะหมี่เป็ดที่แม่กลองมันก็ฟินจนต้องร้อง จี พี เอส ไม่ต้องบอกพิกัดแต่ของกินมันอร่อยก็เลยต้องจัดโอ้ เรื่องกินเรื่องเที่ยวมันคือเรื่องเดียวกันขับไปกินไปยิ้มให้กับตะวันเหนื่อยก็พักตื่นก็ปอไม่ต้องรอไว้รันแค่อยากขับรถเที่ยวคนเดียวก็เท่านั้นเรื่องกินเรื่องเที่ยวมันคือเรื่องเดียวกันหัวเรากับอากาศแต่เรื่องงานก็งานงานถึงจะลุยลำพังแต่พลังงานมันเต็มไม่เหงาไม่แห้งไม่ต้องแกล้งมีความสุขเรื่องกินเรื่องเที่ยวมันคือเรื่องเดียวกัน
ชิวจนคนข้างหลัง ต้องบีบแต่ ไม่ใช่เพราะช้า แต่เพราะเฟียว และใครจะไปแคร์ เที่ยวให้เต็มเต็มทน save location ไว้เดี๋ยวก็กลับมาใหม่ พร้อมรถคันใหญ่
บรรยากาศยามเช้าครับ ภูผาม่าน เมื่อคืนก็สิบเจ็ดองศาครับคืนนี้สิบหกสิบเจ็ดองศา นี่สร้างเพิ่มอีกเยอะนะครับเต็ม รองรับรองรับนักท่องเที่ยว โอเคครับเพื่อนๆ ทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับบ๊ายบาย